If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมมิตรรักสายประหลันทุกท่านเลยนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กับผมไอตีบรายเกนแจ็คพอตกันอีกแล้วนะครับ <coughs> บอกเลยว่าเกมต้นไม้แห่งโชคลาภและลาภก้อยนี้จะเป็น อะไรเป็นไปไม่ได้เลยนอกจากใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมเกมไหนแจกแตกนะ ลิงก์ที่เขาไปแลกใต้คลิปเข้ามาพูดคุยแลกเป็นเทคนิคดีๆกันได้24 ชั่วโมงกันไปเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็มีกิจกรรมกันด้วยนะบอกไปก่อน ใกล้แล้ววิวเยอะนะแค่ช่วยกันกดไลค์กด sub นะครับผมนะอย่าลืม วิวพุ่งเมื่อไหร่มีกิจกรรมเมื่อนั้น <laughs> ก็คอมทุยคอมว่ะ คลิปนี้ไม่นับหนึ่งให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้น ก็ 5,000 นี้คือกำลังจะทำคอนเทนต์อะไรรู้ไหมไต่แสนกันอีกแล้วกับต่อจากเกมมังกรนะครับผม หรือว่าเกมกิเลนรอบที่แล้วนะครับใครก็ ใครยังไม่ดูก็ไปดูย้อนหลังกันได้เลย ช่องแรกนะอาตีเหลียวหลีนั่นเอง <coughs> เจ็บคอเดี๋ยวกู ก็ต่อกันนะครับผมสำหรับเกมต้นไม้รักโลกรักธรรมชาติ ก็จะไม่ซื้อฟรีสปินเลยนะครับผมก็หมุนไปตามมีตามเกิดค่อยๆขยับ bet กันไปนะ เอาให้มัน max อะ bet max เลยวันนี้ นะก็เป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับว่าเราจะ ไต่แสนได้หรือเปล่านะครับวันนี้แสนสาหัสสากันหรือไม่ ก็มารับชมกันได้เลย ยาวๆกันไปวันนี้ แต่ว่าคลิปนี้ไม่นำเสนอให้เล่นตามนะดูความบันเทิงเท่านั้นบอกอย่างว่าเมื่อกี้กูลืม วันนี้ก็พูดวกไปวนมานะครับผมความจำสั้นแต่รักฉันยาวไงบอกไว้ก่อน โอเคโอเคโอเค เหมือนเงียบเหมือนเงียบไงขอ bet 30ยาวๆก่อนแล้วกันดูเชิงชายไม้ฝ่าเชอร่า ถูเงินถูกทองได้ผมอุ้ยวายหล่นลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค ดูทรงน่าจะยาวนะครับผมลายไม่สวยเหมือนเกมกิเลนนะครับคือกิเลนนี่มันโคตรไหลอะคือนะ spoil แล้วกู ไม่ <laughs> เป็นไรออกอากาศพร้อมกันไม่ถือว่า spoil ละ อ่ะยาวๆไปเพื่อน เชื้อพัวเปรี้ยพัวปลา โอ้ย bet 50แล้วตอนนี้ท่านผู้ชมค่อยๆขยับไปทีนิด ไม่มีคำนวณอุ้ยพอพูดปุ๊บมาปั๊บลูกเจบอกเลข10ถุงเงินถุงทองมาแล้วยังไงลูกเจมาเรียง45องศาเฉียงตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็จังหวัดนี้เกี่ยวเฮียอะไรเฉียงใต้โอ้โหถุงทุยถุงว่ะเขาเรียกว่าแทงเงินแทงทอง มาแล้วครับผมดอกแรกที่เรารอคอยและลอยคอ20ทุย20ว่ะ 2K เอ้าอะไรวะแป๊บๆขึ้นฟรีเหรอถามจริง ใครดูทัน บอกหน่อยนะบอกไม่ทันจริงเมื่อกี้มันลงมาเหรอ ตอนแรกเห็น2นะอยู่ๆกลายเป็น3เฉยเลย ก็ขึ้นฟรีกันแบบงงงงวยๆแล้วเลยเอ่ยนะผมท่านผู้ชมงงจริงอันนี้อู้แล้วสีทองมาครับผมอ้าวจังหวะยิงปืนกลสาดกระสุนเข้าไป แต่ต่อเลยลูก คือชอบเวลาเสียงแบบมัน โยนเหรียญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อู้ แล้วจังหวะนี้นะครับผมทอง3 แต่ เพลินเลยวันนี้นั่งกระดิกเท้ารอเลยไม่ต้องแบบจับเมาส์นะท่านผู้ชม ไขว่ห้างรอแล้วแต่ยิงกระสุนกันรัวๆแล้วก็มาลุ้นกันว่าแม่งจะออกหรือเปล่ากับดอกสุดท้าย มันก็เป็นการหมุน3นะครับผม3หมุนนะคือถ้าไม่ติดคำนวณเลยก็จบสิ้นกันชีวิตฉันและเธอนั่นเองจะได้มากเลยเบ็ด50นะผมขึ้นฟรีแล้วคือ3ทองนี่มันได้ยากนะจริงๆอ่ะ โคตรตะละยากนะใครเล่นนะครับผม โอ้โห my god ไอ้ อ่างเปาแดงโบมาเลยครบ3นะครับจะได้ทอง1นะครับมาดูกันว่าจะได้4หรือไม่นะครับซึ่งกูไม่เคยได้อยู่แล้ว4อ่ะได้ยากจริงแค่3นี่ก็ลากเลือดแค่2นี่ก็แบบโคตรละยากแล้วนะอันนี้คือโคตรดวงอ่ะอันเนี้ย มันไหลได้แหละนะช่วงเวลาตอนนี้นะครับคือดึกๆนี่คือบาลาโกบาลากากแน่นอนนะครับเล่นยันหว่างจริง เอาดิ คอนเทนต์แสนนี้เล่นแบบยากจริงนะครับคงต้องนานๆทีนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างยากนะท่านผู้ชม จัดหนักจัดเต็มไป คูณไปเท่าไหร่แล้ววันนี้ไม่ได้นับเลย30อุ้ยมีขึ้น30กี่อันแล้ววัน1 2 3 3 4อู้ เฮ้ยหมดโอ้ my god เสียดายจัด อะไรวันนี้ ขอสักแบบโอ้โห 2-3 แถวก็ไม่ได้เท่าไหร่วะ โอ้โห269มาเฉยโอ้ถือว่าน้อยนะ ว่าเยอะวะ คือรู้สึกว่าเคยได้มากสุดเกือบ300ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ คือข้องใจเหมือนกันกับคูณเกมนี้นะครับถ้าเราจะซื้อฟรีกันรัวๆนี้น่าจะ นะน่าจะดูชมน่าดูชมน่าดูเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปซื้อฟรีสปินกันนะ ก็รอติดตามชมกันด้วยกด sub กดไลค์กดกระดิ่งตั้งรอไว้เลย เจอกันแน่นอน วันนี้เอาไอ้นี้เอาให้มันถึงก่อนอะ 100K เนี่ยให้มันถึงก่อนเนี่ยตอนนี้ปาไป 19K แล้วนะท่านผู้ชม 19% แล้วนะ ไหลเรียงและเรียงรายกันเข้าไป กระโปรงกระเป๋านะผมเขาเรียกว่าเก็บซิงไว้ชิงโชคนะครับผม เขาเรียกว่าดองเกลือไงดองเกลือไว้ระเบิดมันจะมาอีกสักรอบหนึ่งทอง เดี๋ยวไม่มาเลยวะ โอ้ยสวยขอแบบคูณแบบเต็มให้มันสีแดงเหลืองเหลือทุยแรงเหลืองเฉยเอาให้มันแดงแรงแสบตานะครับผมเอาให้มันครบทุกช่องอ่ะน่าจะบันเทิงเลยนะใครเคยได้ครบทุกช่องแคปมาโชว์ขิงข่าตะไคร้กันหน่อยนะท่านผู้ชม คือไม่เคยได้เต็มช่องเลยนะ มากสุดก็ประมาณสักรู้สึกกี่ช่องวะ10ช่องไหมจำไม่ผิดนะ11ช่อง13ช่องรู้สึกไม่ได้นับเลยเยอะอันนี้ก็กี่ช่องแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ช่องเลยนะแค่นี้ ก็ดูเพลินๆอ่ะมันดูเพลินจริงเกมนี้แต่หัวร้อนจัดเลยเวลาเล่นจริงนะท่านผู้ชม เนี่ยดูเลยเนี่ย เล่นได้ดูเลยนะครับว่ามันหัวร้อนแค่ไหนถ้ามันไม่แตกนะสำหรับฟรีสปินเกมนี้ เป็นอะไรที่แบบลุ้นแบบเยี่ยวเล็ดเยี่ยวเหนียวกันเลยนะ แต่โอเคทองมาแค่อันเดียวสงสัยรอบนี้ดูทรงแล้วน่าจะ ปัญหามันคือชอบมาล่ออ่ะท่านผู้ชม <coughs> เหมือนมันไหลมาผ่านๆนะครับให้เราเสียวๆเล่น เม็ดขอบพระคุณมากเพื่อน <coughs> เจ็บคอเลยกู ได้แค่คูณ100สรุป <coughs> ขออนุญาตเลยไอมา I love you to me 29K ครับ เฮีย 500 1,000คอยก่อน200ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เพราะว่าเรามีอยู่ 20K ใช่ไหมถ้า500นี่ไม่ได้เกินไปเกินมนุษย์มนา สักนิดแล้วกันเราค่อยๆขยับไปถึงแบบเม็ดเป็ดตันอ่ะเอาให้มันตันเลยอ่ะ หมุนทีนึงแบบ ขนหน้าแข้งร่วง20เส้นอะไรแบบนั้นเลยท่านผู้ชมนะ โอ้จะถึงแล้วเนี่ยวันนี้ ฟรีก็เกลือ ข้างนอกก็ไม่ค่อยติดคำนวณเลย เอาไปยาวๆยาวๆ500แล้วกันขออนุญาตหยอดเลยแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะสมเกลือหรือว่าเขาเรียกว่าดองเกลืออยู่สักพักใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม ก็ขอเลยละกัน ชมพูแดงชมพูแดง <laughs> ชมพูแดงชื่อ เขาเรียกว่าอะไรแดงๆพวงกุญแจแดงแล้วกันนะครับจะเรียก ตั้งชื่อมั่วพลาดไปแล้วกู โอ้โหทอง เฮ้ย ขึ้นเหอะไป500ขึ้นเหอะนะ ตัวแฟมือขึ้นเหอะนะเพื่อนขึ้นเถิดขอร้องเลยอ้อนวอนสุดใจจังหวะนี้ โอเค เฮ้ย มีลุ้นมีลุ้นตามเข้าไปเลข9เลข9แล้วไม่มีไหลนะดูทรงแล้วไม่มีอะไรแหลมๆโผล่เลยแดงๆ ป๊าบอู้แทงเงินแทงทองนะครับท่านผู้ชมและจังหวะนี้ผู้แดงแซงทางโค้งต่อด้วย A9J เหี้ยอะไรวะเต็มไปหมดโอ้ my god มาโลลัวจังหวะนี้ 8,000 แล้วยังไงต่อ 2,500 นะครับผม เท่าไหร่วะ20 กว่า K เลยนะรู้สึกนะถ้าดูไม่ผิดโอเค 29K นะครับดอกนี้แตกนอก คืออยากขึ้นฟรีเลยดีกว่า <laughs> ถ้ามือแตกนอกขนาดนี้ ขึ้นฟรีได้เท่าไหร่นะ 10K แตกนอก 29K มึงนี่แบบลำเอียงของจริงนะถ้าได้คูณ5นะบันเทิงจริงข้างนอกเนี่ย มาเป็ดพันเลยละกันนะครับตอนนี้เรามีอยู่49K นะครับกดได้49 รอบนั่นเอง ก็หวังไว้ว่าอย่าให้เราลด bet เลยแล้วขอให้มันมาก่อนที่เราจะลดนะ ตื่นเต้นเหมือนกันมือสั่นเลยนะตอนนี้ ยิกเลย นี่ลุ้นจริงลุ้นจริงอันนี้ลุ้นจริง โอ้ย ว่าแล้วว่าแล้วปรับ bet ปุ๊บเกลือปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปั๊บปั๊บนั่นไง ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเฮ้ยคุยกันเฮ้ยคุยกัน ไอ้อีถือโบแล้วความจังไร จังไรพอมันเหลือมึงดอกพันกูเหลือ 28K แล้วตอนนี้ท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดเลยตอนนี้ นาวาได้ลด bet ลาวแล้วครับท่านผู้ชมอุ้ยแล้ว scatter นะครับผมโอเคมาสอง อ้าว bet พุน bet พัน scatter bet พันครับท่านผู้ชม ไม่แตกให้มันรู้ไปดิ 1,000 ครับเท่าไหร่วะคูณ100ก็แสนหนึ่งแล้วนะ 100K อ่ะ ซึ่งมันจะได้หรือเปล่านั่นแหละปัญหามาดูกันนะผม bet ต่ำนี่มึงแตกดีกันจ้ามาสัก3มาทั้ง2ทองนะ ถ้ามึงไม่มาทองสักทองจะแบบ กำหมัดเลยเนี่ย อ่ะ กูฝันไปใช่ไหมเพื่อนได้คูณ10เนี่ยนะ มึงจะบ้าเหรอเพื่อนเบสพันได้คูณ10 <laughs> กลัวแต่ละเกลือโอเคโอ้ยแล้วแตกโลกมาเป็น45,000นะครับผมขึ้นฟรีได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้ ขึ้นฟรีได้คูณ10ได้ 10K แตกนอกได้59นะครับคูณ5โอ้โหนั่นมันต่างกันฟ้ากับเหวเลยนะครับท่านผู้ชม คือข้องใจมากเลยกับ free spin เกมนี้นะมึงเอาอะไรคิดถามจริง เอาเป็นว่านะครับ รู้แล้วความคอนเทนต์อะไรนะครับซื้อฟรี bet ตันนะครับท่านผู้ชมเจอกันโอ้โหแล้วมันแหลมๆมา scatter เมื่อกี้ แล้วมันก็มา แปลกๆนะมาติดๆกันแบบนี้กูว่าเกลือหรือเปล่าฮัลโหล ว่าแหละแปลกๆแล้วนะ เนี่ยพูดไม่ได้ขาดคำเนี่ย คิดว่าไงท่านผู้ชม มันเอาหัวอะไรคิดนะครับ มากูบั่นไส้มากเลยตอนนี้นะครับเหลืออีก 15K ตอนนี้ก็แตกนอกนี่คือแบบ อลังการ1,800,000 7ย่านน้ำขึ้นฟรีเหมือนจะแบบอะไรก็ไม่รู้นะผม เขาเรียกว่าอุ้ย แล้วมึงดูแตกนอกท่านผู้ชม เอาอะไรวัดมาเนี่ยตามจริงฟิลิปปินส์มึงเนี่ยแบบโคตรตาลาเกลือแล้วโอ้โหปาไปโอ้ my god 20ตัวทุย200 200K แตกนอกนะเนี่ยแตกนอกนะ วอนผู้อะไรวะผู้ผลิต PG นะผมก็นะ เอาฟรีสปินออกไปก็ได้นะเกมนี้ครับไม่มีจะดีกว่านะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โห my god เรียบร้อยโรงเรียนจีนของจริงแน่นอน โอ้โหเป็น รอบที่2นะครับผมถึงเป้าหมายไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็นะครับผมท่านใดที่อยากร่วมสนุกนะครับผมนะคลิปไหนแบบ ปังปูริเย่นะครับวิวเยอะๆนะครับผมนะเข้ากลุ่มตั้งรอไว้เลยนะครับลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปอยากรู้ช่วงเวลาไหนแตกไม่แตกนะครับมีบอกกันแน่นอน ก็เหมือนเดิมเลยคลิปนี้นะครับผมใครชอบกดไลค์กด sub นะกดกระดิ่งรอไว้เลยนะท่านผู้ชม แน่นอนแล้วมีกิจกรรมแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเลยละกัน ทั้งหมดนี้คือตัง demo นะครับบอกไว้ก่อน เดี๋ยวเมียยึดไปแล้วผมบ๊ายบาย